พระแท่นดงรังวิทยาคาร ถิ่นสถานฝึกอบรมบ่มนิสัย ให้รู้รักษาระเบียบวินัย คู่กันไปใฝ่รักสามัคคี
โรงเรียนพระแท่นดงรังวิทยาคาร ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ หมู่ สิบหก ตำบลพระแท่น อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี มีเนื้อที่ หกสิบสาม ไร่ ก่อตั้งและเปิดการเรียนการสอนครั้งแรก เมื่อวันที่ สอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด โดยมีพระครูพุทธมัญจาภิบาล ทองหล่อปนาโท อดีตเจ้าอาวาสเป็นองค์อุปถัมภ์ และมีครูใหญ่คนแรก คือนายสมจิตคำชื่น จัดการเรียนการสอนแบบสหศึกษา ปัจจุบันเป็นโรงเรียนมัธยมประจำตำบล และเป็นโรงเรียนหนึ่งอำเภอ หนึ่งโรงเรียนในฝัน รุ่นที่หนึ่ง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตแปด มีข้าราชการครูทั้งหมด สี่สิบสาม คน พนักงานราชการ หนึ่ง คน พนักงานธุรการ หนึ่ง คน ครูอัตราจ้าง หก คน ลูกจ้างประจำ สี่ คน และลูกจ้างชั่วคราว หก คน รวมบุคลากรทั้งสิ้น หกสิบเอ็ด คน มีนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงปีที่หก รวม เก้าร้อยหกสิบเจ็ด คน
เราเชี่ยวชาญการกีฬาทุกสมัย การเรียน
ปรัชญาสถานศึกษา นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างใดเสมอด้วยปัญญาไม่มี อัตลักษณ์สถานศึกษา มุ่งสร้างคนดีเพื่อศักดิ์ศรีพระแท่นดงรัง เอกลักษณ์ของสถานศึกษา เรียนดี กีฬาเด่น เน้นวินัย ผู้บริหารคนปัจจุบัน ผู้อำนวยการ นายคงคาจุลกิจวัฒน์ และรองผู้อำนวยการ นายวิม ขำอรุณรัตพัฒน์
พระแท่นดงรังวิทยาคาร
ด้วยความมีวิสัยทัศน์ของท่านผู้อำนวยการคงคาจุลกิจวัฒน์ และความร่วมมือของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะครู และชุมชน โดยมีองค์อุปถัมภ์ที่สำคัญคือ พระราชวิสุทธาภรณ์ เจ้าอาวาสวัดพระแท่นดงรังวรวิหาร และรองเจ้าคณะจังหวัดกาญจนบุรี ที่ต้องการเห็นลูกหลานของชาวพระแท่น และชุมชนใกล้เคียง มีโอกาสทางการศึกษาเสมอภาค กับโรงเรียนในชุมชนเมือง โดยมุ่งเน้นการส่งเสริมด้านคุณภาพ จริยธรรม ควบคู่ภายใต้กรอบความคิดที่ว่า เมื่อเป็นคนดีแล้ว ก็สามารถพัฒนาให้เป็นคนเก่งได้ และสามารถดำรงชีวิตอยู่ร่วมกับผู้อื่นอย่างมีความสุข โดยมีเป้าหมายสำคัญที่ร่วมมุ่งพัฒนาสามด้าน คือ หนึ่ง ด้านคุณภาพผู้เรียน สอง ด้านการจัดการศึกษา และ สาม ด้านการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ ด้านคุณภาพผู้เรียน โรงเรียนพระแท่นดงรังวิทยาคาร จัดการเรียนการสอน ให้เป็นไปตามหลักสูตรสถานศึกษา ที่สอดคล้องกันกับหลักสูตรแกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยส่งเสริมให้ผู้เรียน มีสุขภาพพลานามัยที่ดี รักการออกกำลังกาย มีทักษะในการคิดวิเคราะห์ สังเคราะห์ อย่างมีวิจารณญาณ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ มีคุณธรรมจริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ตามหลักสูตร ส่งเสริมการใช้เทคโนโลยี มีวิถีประชาธิปไตย มีจิตสำนึกในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงาม มีสุนทรียภาพ ด้านกีฬา ศิลปะ ดนตรี และนาฏศิลป์ ส่งผลให้นักเรียนได้เป็นตัวแทนเข้าร่วมการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรม ในระดับภาค และสามารถเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา ในสถาบันที่มีชื่อเสียงอย่างต่อเนื่อง ด้านการบริหารจัดการศึกษา โรงเรียนพระแท่นดงรังวิทยาคาร เน้นรูปแบบการบริหาร แบบใช้โรงเรียนเป็นฐาน ควบคู่กับการบริหารแบบการมีส่วนร่วม และยึดหลักธรรมาภิบาลแบบบวร โดยคำนึงถึงความต้องการของชุมชน เป็นหลัก ควบคู่กับการวิเคราะห์บริบทของโรงเรียน ชุมชน เพื่อเป็นแนวทางในการจัดการศึกษาให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด มีการจัดทำแผนกลยุทธ์ระยะกลาง และแผนปฏิบัติราชการประจำปี เพื่อให้การบริหารงบประมาณเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดความคุ้มค่า ส่งเสริมการวิจัยทางการศึกษา และวิจัยในชั้นเรียน เพื่อปรับปรุงกระบวนการจัดการเรียนการสอนของครู และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน มีระบบนิเทศกำกับติดตามภายในอย่างกัลยาณมิตร ส่งเสริมพัฒนาศักยภาพของครู และบุคลากรทางการศึกษาอย่างต่อเนื่อง จัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ให้กับนักเรียน ทั้งภายนอกและภายในสถานศึกษา มีการประชุมเพื่อหาแนวทางในการจัดการศึกษา กับคณะกรรมการสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง จัดระบบประเมินศักยภาพการปฏิบัติงานของบุคลากรอย่างเป็นรูปแบบ โดยสร้างการบริหารงานแบ่งเป็นสี่กลุ่มกับสองงาน หนึ่ง กลุ่มบริหารงานวิชาการ สอง กลุ่มบริหารทั่วไป สาม กลุ่มบริหารบุคคล สี่ กลุ่มบริหารงบประมาณและแผนงาน ห้า งานประกันคุณภาพการศึกษา หก งานกิจการนักเรียน โดยมุ่งเน้นให้ผู้เรียนเป็นคนดี คนเก่ง และใช้ชีวิตอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข ด้านการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ โรงเรียนพระแท่นดงรังวิทยาคาร คำนึงถึงโอกาสทางการศึกษาของผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา ให้มาตรฐานเทียบเคียงกับสถานศึกษาชั้นนำทั่วไป จัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน ใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน มีระบบบริการพื้นฐานให้กับนักเรียนอย่างเพียงพอ มีการสร้างเครือข่ายสังคมแห่งการเรียนรู้ ใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นในการจัดการเรียนรู้ มีการจัดการศึกษาให้แก่เด็กพิการเรียนร่วม โดยเชื่อว่าทุกคนสามารถเรียนรู้และพัฒนาตนเองได้ ส่งเสริมให้นักเรียนใฝ่เรียนรู้ มีทักษะในการคิดการวิเคราะห์ และการแก้ปัญหา ใช้ความรู้ได้อย่างเหมาะสม ตลอดจนเลือกที่จะเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ตามความสนใจและความถนัด จนเกิดเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้
ชาวพลว จงจำสัมพันธ์วันนี้ ทำดีไม่ต้องย่อท้อ เพื่อเกียรติของเราชาวพลว อย่ารีรอรวมใจร้องชโย